ปังตั้งแต่ต้นปี ดร.โก้ ธีรศักดิ์ เปิดตัวตลาดแตก ชมชิมช้อปร้านค้าดาราฉลองตรุษจีน พร้อมรับอั่งเปา สุดจริงยืนหยัดวงการบันเทิงด้วยคุณภาพต้องยกให้เลย ดร.โก้ ธีรศักดิ์ ทำอะไรก็เฮงก็ปังรวย ล่าสุด ดร.โก้ ธีรศักดิ์ CEO บริษัทขนนกจำกัด คิดใหญ่ทำใหญ่ชวนทีมดาราดัง มาเอาใจชาวชอบช้อป เปิดตลาดใหญ่ ชมชิมช้อป จับจ่ายสุขสันต์ในงาน Happy Chinese New Year ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มกราคม 2568 ณ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ กรุงเทพอาคารบี ได้เวลาต้องช็อปแหลก ไม่ต้องแคร์กระเป๋าฉีก เพราะของดีมีคุณภาพเพียบ คัดคัดเลือกเลือกมาอย่างดี เน้นคุณภาพเพื่อทุกคน ของไม่ดีจริงเราไม่เอามาขายในงานนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาด
ซ้ำซินเจียอยู่อีซินนี้หัวไช นะคะวันนี้พวกเรานะครับทุกๆคนเลยศิลปินดารานะครับ มาจัดกิจกรรมก็คือการออกบูธนะครับที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร B ชั้น 2 นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะมาในนามของ organizer ต่างๆนะครับที่แบบชวนเราทั่วประเทศอยู่แล้วล่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยวันนี้มาในฐานะ พี่โก้เองเนี่ยนะครับก็คือแบบเป็น organize งานนี้เอง ก็เลยแบบว่าอยากชวนเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมแจกอั่งเปากัน แล้วก็มาร่วมขายของนะครับ มาจัดกิจกรรมที่แบบว่าทำให้คนเนี่ยสดใสตั้งแต่ต้นปี เป็นการส่งท้ายปีเก่าจีน ต้อนรับปีใหม่จีนเช่นเดียวกัน วันนี้นะครับก็แบบมาหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ฮาน่านะคะพี่ฮาน่ามาขายอะไรคะ
แฮร์ริสค่ะ
เออ
คิดถึงผมคิดถึงแฮร์ริสค่ะ
ค่ะ
ฮาน่าด้วย
นี่น้องแม็กกี้อาภาค่ะ
แม็กกี้ขายอะไรคะ
วันนี้ก็มาขายคอนเฟลก honey caramel ค่ะ
ค่ะ พี่ปุ๋ยนิทัศน์ค่ะ
ค่ะน้ำส้มสตาร์ค่ะ ส้มห้าสายพันธุ์ประชันความอร่อยอยู่ในขวดเดียวกันค่ะ
ค่ะ แล้วมากับผัวเหรอคะเอ้ยมากับแฟนเหรอคะ
ค่ะ
นี่ไงอยู่ติดกันเลย
น้องท็อปนะคะ
ครับผมวันนี้ขายตุ๊กตาครับ
กล่องจุ่ม
กล่องจุ่มนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ
ค่ะปิงปองสแกวันนะคะ ก็มาขายเยอะมากเลยค่ะ มีวันนี้มีหือกล้วยนะคะ แล้วก็มีลูกตาลลอยแก้ว มีมะม่วงกะปิโหวมีมะดันแช่อิ่มมะขามแช่อิ่มค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เพื่อนยุค 90 ของเรามา คนอื่นเนี่ยเขามาแค่ตัวคนเดียวนะคะ แต่วันนี้มาเป็นคู่แฝดเลยนะคะ คุณแวโซแล้วก็น้องคนดีนะคะ
เอาอะไรมาขายเพื่อน
วันนี้มาเอาคอลลาซีพลัสมาขายค่ะ แล้วก็มีบีไฟเบอร์ด้วย คอลลาเจนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของผิวผมเล็บแล้วก็กระดูกนะคะ แค่ปวดกระดูกหลังโดนนั่งกุ๊บแก๊บกิ๊บกับคอลลาซีพลัสช่วยได้ ส่วนบีไฟเบอร์ช่วยระบบขับถ่ายนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ก็กิจกรรมของเราจริงๆเนี่ยก็ขายตั้งแต่เช้านะครับ เพราะว่าที่นี่ครับตลาดเปิดเช้า 7 โมงเช้าร้านก็เปิดแล้ว
ใช่ 6 โมง
ก็อยู่จนถึงแบบว่าเที่ยงก็จะมาอีกรอบหนึ่งคนลงมาทานข้าว แล้วก็ตอนเย็นเนาะแต่ก็แล้วแต่ใครจะอัธยาศัยว่าจะอยู่จนบ่าย
ถึง
3ยัน6 โมงเย็นนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆแบบว่าการตอบรับที่ดีรวมไปถึงพี่ๆสื่อที่แบบว่า ปลื้มอะไม่คิดว่าพี่สื่อจะมาเยอะขนาดนี้
น่ารักมาก
เพราะตอนแรกคิดว่า เอ๊ะเจ้าข่าวอะไรดีอะปองเธอต้องไปตบกับใครสักคนหนึ่งแล้วล่ะ
ฉันเหรอ
หรือฮาน่าเตียงเธอยังแข็งแรงดีไหม
เนี่ยสร้างข่าวเพื่อนตลอดเลย
หรือว่า มันต้องหาข่าวอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบว่ามีกระแส
ให้คนดู
แต่แบบว่าเราก็แบบอยากจะนำเสนอ
แม็กกี้ย้ายค่าย
อยากนำเสนออีกมุมหนึ่ง
ย้ายสังกัด
ว่าดาราในมุมทำมาหากินอาชีพสุจริตไม่อายใคร
ไม่
นะครับ
ตกอับ
ไม่ได้ตกอับ ไม่ได้แบบว่าชีวิตแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีงานทำ
ไม่มีงานทำทุกคนมีงานนะครับ แต่งานมากงานน้อยเป็นไปตามเศรษฐกิจ แต่อีกหนึ่งอย่างที่พวกเราทำกันอย่างต่อเนื่อง และอยู่กันมานานก็คือการออกบูธของกลุ่มเพื่อนๆดารา
ใช่
เพราะเราก็จะมีกลุ่มกันเนี่ยแหละ ใครมีงานก็จะมาโยนว่าใครว่างบ้าง ไปแถวลาดกระบัง ใครว่างบ้างไปรังสิต
ใครอยู่โซนไหน
หรือไปไหนนี่มีคนติดต่อมาแล้วนะจ๊ะว่างานหน้าของพวกเราเนี่ย
โซนไหน ไปไหน
อยากจะเชิญชวนทั้งหมดเลย เขาเต็มที่เลยที่อยุธยาช่วงมีนาคม
ใช่ค่ะมีนาค่ะเจอพวกเราแน่นอน
เราก็แบบเนี้ยใครอยากติดต่อพวกเรานะครับ ก็ติดต่อมาหาโก้หรือเพื่อนๆดาราได้เลยว่า เอ้ยอยากชวนพวกเราไปออกบูธนะ ไปสร้างสีสันไปสร้างกิจกรรม ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นของโก้ทำ
ค่ะ
หรือเป็น organizer ที่แบบเรารู้จักเท่านั้นใครก็ได้นะครับ ที่เป็นตัวจริงนะห้ามหลอกนะเดินทางไกลตีรถกลับไม่ไหว นะคะก็ขอให้แบบว่าทุกๆคน enjoy นะครับกับการที่เรามาเจอเราแล้วก็มาช่วยกันช้อปปิ้งด้วย เดี๋ยวให้พี่นาพูดในส่วนของพี่นาด้วยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ คนบางคนคิดรวยแล้วทำไมต้องมาออกบูธขายของบอกอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา
นี่ตัวจริงนะ
นะไปทุกที่ไปทุกบูธตั้งแต่ก่อนแต่งยันแต่งจนลูกสามบอกเลยว่า
ตอนนี้ก็ยัง
เรามี
ออกบูธอยู่
ผลิตแต่ของดีๆ อย่างที่บอกไว้นะ เราก็อยากจะให้คนน่ะเห็นว่าดาราทำของดีนะ
ใช่
เชื่อถือได้อย่างแฮร์ริสเนี่ย7 ปีแล้วของพี่โก้ก็เป็น 10 ปีของแต่ละคนมีที่มาที่ไปหมดนะคะ ยังไงก็ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ค่ะ
น่ารักมาก
นี่คนสวยนี่
ค่ะ
คนสวย
แม็กกี้ขา
โอ้ยสมพรปากทุกประการเลยละค่ะ
เออ อ่ะน้องแม็กกี้ค่ะ
ค่ะ ก็อยากเชิญทุกคนมาทำกิจกรรมกลางแจ้ง เอ้ย แจ้งวัฒนะค่ะ มาชิมมาช็อปกันเยอะๆนะคะ
ตกใจนางเอก
เพราะว่าเราขายกันนะคะ วันที่ 20 ถึง 24 มกราคม มาเที่ยวมาซื้อของมาพบปะกับพวกเรามาขอถ่ายรูปกันได้ค่ะ ก็
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
มาอุดหนุนภูมิปัญญาของพวกเรานะคะเหล่าดาราที่แบบทำมาตั้งแต่เรารุ่งจนตอนนี้ไม่รุ่งเราก็ยัง
เราก็ รุ่ง
เราก็ยังทำอยู่
เรายังรุ่งอยู่
เรายังรุ่ง
ต้องบอกเลยว่าพวกเราทำได้ทุกอย่างไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียวนะคะ
ใช่
ค่ะให้เราตีลังกากระโดดหน้ามาถอยหลังม้วนหน้าได้หมด
entertain ที่ไหนหรือออกบูธที่ไหนก็ติดต่อเข้ามาทาง
ติดต่อพี่โก้
คือพูดง่ายๆเรารับงานเอ็นด้วย
รับงานทุกอย่าง
แต่คือ entertain
ด้วย
พวกเราชอบ
นะคะ
พวกเราชอบทำให้ทุกคนมีความสุขไม่ว่าจะสุขทางด้านสายตาทัศนียภาพหรือสุขทางด้านรับประทาน
ใช่ ทางใจ
เอออิ่มท้องอิ่มใจ
หรือสุขทางด้าน สุขภาพ
เออ
ใช่
ตอนเนี้ยแม่สุข
อยากกรี๊ด
ทุกอย่าง ไม่สุขได้ไง
จะคิดแล้วเหรอ
แม่ยืนใกล้สา
ไม่แม่เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็นั่งจ้องแต่หมาแมวใช่ไหม
ซึมเศร้า
แล้วก็คุยกับ
อัลไซเมอร์
คุยกับหนูกับแมงสาบ แต่พอแม่ปุ๋ยเนี่ยปีนี้อายุ 62 แล้ว คือมาเจอคนนางตื่นเต้น แล้วก็แบบว่ามีชีวิตชีวานะคะ ก็เอาเป็นว่าดารารุ่นใหญ่หลายๆคนก็ติดต่อมาทางเราเนาะ
ก็ถือว่าเป็น
อยากมาออกบูธ
กุศลใหญ่นะพี่โก้
มาเลย มาสนุกกัน
กุศลใหญ่นะ
เนี่ย ไม่ต้องทำบุญไกลเลยนะคะทำบุญกับแม่ปุ๋ยนี่เลย ไม่ต้องไปไกลเลย แม่ปุ๋ยเขาจะ happy มาก
อะไรอย่างเงี้ย
แม่ปุ๋ยขายอะไรคะ
ได้เจอผู้คนนะคะน้ำส้มซุปตาลนะคะ น้ำส้มกับขนมไดฟุกุค่ะ
ค่ะ ต้องรีบกินนิดนึงนะคะ
ผลิตเองทำเอง
เพราะว่าอะไรคะ
เดี๋ยวจะหมดอายุเอ็กไป
ไม่
เดี๋ยวจะไม่มีคนขาย
เออ
คนขายเหรอ
ตายหนักกว่าจะมาบอก
ฉันรู้ว่าพี่โก้อยากพูดอะไรอะ
เธอในใจเธอ
ฉันไม่ได้พูดหนักขนาดนั้น แต่อย่างไรก็
ไม่มีคนขายคือไปเล่นละคร
เออ
ไปทำงาน
นี่แล้วก็มีนี่มีพี่ปิงปองขายอะไรคะ
พี่มองขายลูกตาลลอยเอ้ยไม่ใช่วันนี้มาขายอะไรวันนี้ขายเยอะ
ขายอะไร
ขายอะไร
จำไม่ได้
ขอบคุณมาก
ไม่ปองเขาเป็นคนดีเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
ใครขายอะไรชนปุ๊บเขาหลบเขาขายอย่างอื่นให้
เนี่ยก็ชมเรานี่เรื่อง
เป็นคนมีน้ำใจ
เพราะเขามีผลิตภัณฑ์100 กว่าอย่าง
ใช่เพราะเราอ่ะขายของมาแต่
ผลิตภัณฑ์พวกเราเนี่ยไปเยี่ยมตามบูธได้แต่ที่สำคัญคือทุกๆ
ใช่
คนเนี่ยมาแล้วช็อปได้ 300 บาท
เดี๋ยวนะคะ ใครเปิดเพลงคะ ช่วยตีมือหนึ่งทีค่ะ
เพื่ออะไรก่อน
ช่วยตีมือหน่อย
เพื่ออะไรก่อนถึงเวลาแล้วหรือยังไง
ช็อป 300 บาทใช่ไหมคะ จะได้
ได้คูปอง
ได้
คูปองจับฉลาก
ไม่ไม่300 บาทมารับของที่ระลึกได้เลยแต่ถ้าเกิด
รับของที่ระลึก
500
500 มาจุ่มเลย
จุ่ม
อังเปา
เงิน
อาจจะได้อั่งเปาถึง
ใช่
10,000 เลย
บริษัทขนนกจำกัดนะคะ วันนี้มีอังเปาตั้งแต่ 20 50 100
ถามว่า
1,000 10,000
ถามว่าวัด
20จะเยอะสุด
ถามรีบหรอ
แหมถ้าเกิด10,000เยอะฉันจะไม่เหลือเลยล่ะ
ถ้าถามว่าวัด
20ก็ต้องเยอะหน่อยสิ
วัดจากไหนคุณถือของมาให้รู้ว่า
ค่ะ
มูลค่าเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยมันมีของ
ใช่
เจ้าหน้าที่เรารู้แหละว่าร้านไหนขายเท่าไหร่
รางวัลเดียว
รางวัลเดียวพอค่ะพี่นะคะ
แจกวันนี้หรือวันสุดท้ายคะ
พี่นะคะ มันอยู่ในนั้นแล้วค่ะคุณเอาค่ะ ถามเพื่ออะไรคะ
งั้นก็ลุ้นได้ทุกวันไม่จะบอกว่ามันลุ้นได้ทุกวันไง
ใช่
พวกเราก็มีสิทธิ์จับใช่ไหมคะ
มีสิทธิ์
ถ้าเราซื้อนะ
หนูมาซื้อของหนูมาซื้อของที่บูธ
ฉันจะบอกว่า
ห้ามซื้อของตัวเองมานะ
ลุ้นได้ทุกวัน
เราก็ซื้อไปแล้ว
ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ลุ้นได้ทุกวัน
ลุ้นได้ทุกวันนะคะ
ค่ะ
จนกว่าจะมีแบบรางวัลออกนะคะ
ค่ะ
เออ
เอายัง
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 ยังไม่ออกค่ะ
ไปขาย
อ๋อเหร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 อ
ไปขายของ
เธอขายจบยัง
ขายของ
เมื่อกี้ในฐานะน้องใหม่ในวงการค้าขายใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้างกับบทบาทของนักแสดงกับวันนี้มาเป็นแม่ค้า
เป็นไงลูกเป็นไง
วันนี้รับบทเป็นแม่ค้าก็ต้องบอกว่าเป็นแม่ค้ามือใหม่ค่ะ ยังแบบยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวรุ่นพี่ด้วย
ใหม่อีกแล้วหนูนะ
ใหม่ค่ะ
คุณแม่เจอหนูทุกงานเลยนะ
เราเจอทุกบูธเลยนะเราจะเจอทุกบูธเลยนะลูก
เจอทุกบูธเหมือนกันค่ะ
เจอทุกบูธนะ
ช่วงนี้ก็คือแบบว่าขยันค่ะ ขยันเพราะว่าไม่ชอบอยู่ว่างๆเลือกไม่เลือกงานไม่ยากจน ชอบทำ
อย่าหายใจ
ชอบทำนู่นทำนี่
ทิ้ง
เพราะว่าถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งก็ว่างอยู่ 3 วัน ก็ทำขนมขายค่ะนี่
อันนี้ว่างอยู่3ปี
ได้มาเจอ พี่ๆแม่ๆด้วยค่ะ
แล้วคอนเฟกหนูนะส่งกลิ่นมาถึงบูธแม่เลยแหละ
หอมมากค่ะ
ขนาด ห่างกันหมื่นลี้เนาะ
ใช่
จริงเหรอคอนเฟกมีกลิ่นด้วยเหรอ
ใช่มีกลิ่น
มีสิ
หอมเนี่ยเนย
เป็น
กลิ่นเนย
คาราเมล
เขาเรียกเป็น signature เลยค่ะ เป็นแบบว่า honey caramel ผงหอมเลยค่ะ
ค่ะ แล้วแก๊งแม่ลูกล่ะคะ แก๊งแม่ลูก
แกมาลูกก็มาสินค้าเป็นคอลลาเจนนะคะ เป็นคอลลาเจนที่ช่วยในเรื่องของกระดูกอ๋อโอเคค่ะ แล้วก็มีตัว B Fiber ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ เป็นสินค้าที่หนูกับคุณแม่เพิ่งพัฒนากันขึ้นมานะคะก็เป็นแบรนด์ของตัวเองเลยค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ต่อจากนี้ก็อาจจะได้เห็นเรื่อยๆ ค่ะ ว่าจะมามี plan จะออกมาเปิดบูธเรื่อยๆเหมือนกัน
เลิศจะได้สวยเหมือนน้อง
อุ้ยสุขจากภายนอกสู่ภายในเลยเนอะ
ดีใจอ่ะ เห็นพี่แวร์แบบว่าได้แบบว่าออกมาขายของบ้าง
เพราะว่าไลฟ์อย่างเดียวเลย
เพราะเคยเจอพี่แวร์ตามตลาดนัดเมื่อ 20 ปีที่แล้วก่อนน้องมีบุตร
20 ปีที่แล้ว
จำได้ไหม
ก่อนมีบุตร
ใช่
ผ่านไป 20 ปีเนาะ
เออ
ไปล่าสุดที่เราไปงานอะไรกันมา
เออ แต่ช่วงหลังๆ พี่แวร์จะแบบว่าเจอแต่ในไลฟ์นะคะ เปิดไปทีไรก็
ไลฟ์
เห็นพี่แวร์
ร้องเพลงเปิดเพลง
กินอะไรของเขาไปเรื่อยนะคะ ก็เลยบอกว่าพี่แวร์มาขายของดีกว่า
ออกบูธดีกว่า
มาเจอคนกันนะ เออ จะได้ happy
พี่แวร์ดูตัวอย่างว่าเห็นไหมเนี่ยไม่ติดเตียงเห็นไหม
เออ
ออกมาตลอด
ไม่ติดเตียงเลย
นี่เขาอยู่ในแก๊งเดียวกับฉันตั้งแต่รุ่นแรก
เอาติดเตียงด้วยกันตลอด
ไม่ได้ติดเตียง
อ่ะส่วนคนกายภาพเพิ่งเสร็จนะคะ มาตรงนี้แข็งแรง อย่างไรก็ดีนี่ต้องบอกว่าพวกเราก็มีผลงานทางวงการบันเทิงด้วย
มีอยู่ค่ะ
นะคะ อาทิเช่นอ่ะน้องแม็กกี้มีผลงานละครอะไรให้ได้ชมกันคะ
ก็มีภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็มีละครเรื่องอกธรณีกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ
จ้า
ค่ะ และอย่างพี่ปองมีผลงานอะไรคะ
ปีนี้ที่มี on air นะคะ มีเรื่องเมาส์แล้วก็เวียนว่ายนะคะ แต่ว่ากำลังถ่ายทำสิ้นเดือนนี้ก็คือเป็นละครทางภาคใต้ ซึ่งค่ายเขาไม่ให้บอกชื่อและไม่ให้บอกอะไรใด ๆ อย่างนี้
บอกขนาดนี้แล้วนะคะ
เขาบอกให้
งานเยอะ
เขาให้บอกแค่นี้
ค่ะ
เขาบอกแค่นี้
ส่วนของพี่โก้นะคะก็จะมีนะคะของพี่กบประภัสรานะคะผีเสื้อสลับลายอย่าลืมติดตามชมเร็วๆนี้นะคะ
อ่า
ส่วนอีกเรื่องหน้าก็น่าจะมีแบบว่าเป็นซีรีส์นะคะ
จัดเองไปเลย
เรื่อง
จริง
คู่เตะแข้งดินอ๋อไม่ค่ะ ตรงส่วนนั้นเนี่ยให้เขาจัดแล้วเราไปเป็นลูกน้องเหมือนเดิมดีแล้วค่ะ ตรงนี้เราแค่แบบเป็นแม่คงแม่ค้าพอแล้วค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็เหมือนจัดเองนะคะ
คะ
ทุกวันนี้ก็เหมือนผู้จัดเองนะคะ
ก็นี่ไงฮะจัดตลาดไงคะ
อ๋อโอเค
จัดแจงไงคะ
อาจารย์จัดบุดารา
พี่อาน่าล่ะคะ
พี่ฮาน่าก็ปีนี้ก็จะมีเป็นละครนะคะ
รับอยู่เหรอรับไหมรับไหม
รับค่ะ ไม่รับค่ะโอ้ย
รับ
รับสิรับสิเธอ
ค่ะ ไม่ฟรีแต่ก็ไม่แพงนะคะ รับตลอดนะคะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะคะค่ะฝากติดตามนะคะ
ไม่ใช่ของเป็นนางเอกในหัวใจพระเอกใช่ไหม
ไม่ค่ะขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะพี่แวร์พี่แวร์น้องคนดีมีโปรเจกต์อะไรปีนี้ดีคะ
มีละครที่ถ่ายจบไปแล้วค่ะเมื่อปีที่แล้ว
เออ มาใกล้ๆหน่อย
เรื่องเลดี้ทุ่งกระบือบานจ้าฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ฝากตลาดแล้วก็ต่อไปจะไปจัดที่ไหนอีก
ค่ะ ก็ขอฝากตลาดนัดด้วยนะคะสำหรับงานนี้เราจัดที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร B ชั้น 2 ว่าเวลาใครจะมาขอวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่อยู่แล้ว ใครที่มี plan มาขอเดือนหน้ามาเลย มาอาทิตย์นี้เลย เพราะว่าที่เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆ แล้วก็มีแจกอั่งเปาด้วยนะคะ ก็จะมาเจอพวกเราอย่างนี้ตั้งแต่7โมงเช้าถึง5โมงเย็นส่วนโปรเจกต์หน้าเนี่ยต้องบอกว่ามีคนแอบกระซิบมาแล้วว่าอยากจะเชิญชวนพวกเราไปที่อยุธยา
Yes
ช่วงมีนาคมนะคะ ก็จะเจอเราทั่วประเทศเลย เราไปได้ทุกที่นะคะ ก็คือเรียกได้ว่าอยากจะแบบขยายตลาด
เหลือกุมภาว่างเหลือกุมภา
แล้วก็อยาก อยากมีความสุขฮะ
เหลือกุมภาว่าง
เขาจะเดินสาย
เออ
จองคิวได้เลยกุมภาว่างค่ะ
ได้ค่ะ ยังไงติดต่อมาเลยจะติดต่อโก้ก็ได้ปิงปองก็ได้หรือใครก็ได้
ได้หมด
เพราะพวกเราก็อยู่ในโซเชียลอยู่ใน
ใช่ค่ะ
อะไรติดต่อง่ายอยู่แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบมาอุดหนุนกัน
ขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วยนะ
นะ แล้วก็ขอบคุณ
พี่สื่อมวลชนทั้งหลาย
เพื่อนๆดาราด้วย เพราะว่าตัวโก้เองอ่ะก็คงจะจัดงานนี้ไม่สำเร็จ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้เพื่อนๆหรือกัลยาณมิตรที่ตื่นก่อนเรา แล้วก็มาเปิดร้านก่อนเรา แล้วก็ดูแลแทนเรา คือพูดง่ายๆว่ามีเพื่อนเนี่ยมันก็ดีตรงนี้แหละ
ไว้ใช้ใช่ไหม
ไม่ไว้วาน
อ๋อ
เราจะไว้ใจใครได้นอกจากเพื่อนละจ๊ะ
อ่าจริง
จะไปบอกบูธลูกค้าได้ยังไงล่ะ เราก็ต้องบอกเพื่อนเราว่า
เช็คซิ
ปิงปองเช็คซิใครเปิดร้าน
เออ
ถ่ายรูปส่งมา
ยอมรับแล้วนะ ยอมรับแล้วนะไม่ใช่โทรไปฟ้องนะ
ได้ ค่ะ
โทรมาปองเปิดกล้องสิ
เออ
ตรงไหนดูซิดูซิเดิน
และปองทำเลยไหม นี่แก่บูธนี้เลยคุณ
แรก
ดีเลยค่ะ อย่างไรก็ได้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วย แล้วก็ในกลุ่มเราก็รักกันสามัคคีกันนะคะ รักกันไว้เถิดนะคะ หลังจากนี้ก็ Happy Chinese New Year แล้วขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคนสุขสมหวังในทุกๆ เรื่อง ขอให้มีแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวก เสพข่าวลบๆเนี่ยก็ลดน้อยลงหน่อย เสพข่าวดีๆ เอาเรื่องทำมาหากิน เชื่อว่านะคะ คนเราอ่ะ ไม่มีทางที่จะอดตาย ถ้าเรามีความขยัน มีความซื่อสัตย์สุจริต เก็บเล็กผสมน้อย ไม่ต้องขายของที่เอาเงินเยอะๆหรอก เอาเล็กๆ ผสมน้อยเริ่มไปเรื่อยๆ รับรองว่าทุกคนและครอบครัวจะมีความสุขแน่นอน วันนี้พวกเราก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ลูกค้าหมดแล้วค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าหมดแล้ว